สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ป่นปลานิลใส่หน่อไม้ส้มเด้อนี่ผักกระถอกกระถินลวกผัก กินกับส้มผัก นี่กับหัวเนื้อเนื้อผัดเนื้อ แจ่วปลาแดกนะแซ่บๆนำกัน อาหารลาวๆ <laughs> ฮะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำแม่เด้อ เอฟ ซี เมื่อทุกผู้ทุกคน กินข้าวป่นปลานิลใส่ปลาดุก ลวกผักแจ่วปลาแดก <laughs> มามาแซ่บๆมากันเด้อทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ อยู่น้ำทีกำลังใจนั่นแหละอีหยังก็ได้ บ่สนเนาะพี่น้อง บ่สนบ่เกี่ยวใครอยากว่าสังก็ว่าไปเนาะ บ่เมื่อยบ่เมื่อยก็เว้าโลดทุกมื้อทุกมื้อ
โอ้
แม่หมอนนี่เมื่อยยอมแพ้ละ
แซ่บขนาดคือบ่โคม
เฮ็ดได้มื้อนี้กินหยังมื้ออื่นกินหยัง <laughs> นั่นแหละแม่หมอนนะ ยอมนะยอมจำนนยอมแพ้ขี้คร้านเมื่อย ใครบ่เมื่อยก็เว้าต่อ เนาะ กินข้าวแซ่บอิ่มในท้องนี่พอ มาอาหารบ้านเฮาแซ่บเด้อแซ่บเด้อ อืม ป่นปลาตัวเดียวนี่ก็กินโตเบิดดอกป่นปลานิลตัวหนึ่งนี่
ตัวหนึ่ง
อืม
สบายดีนะจ้า กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าแต่ว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว
อีสิโมงละ
สวยแล้ว ซื้อปลานิลสองโลครึ่งเมื่อวาน จักโตเลยโต
จากไปทางกระบริณาประมาณหกโตบอก
ฮอดบ่หกโต
อาจจะหอดอยู่ประมาณหกโตนี่โตเดียว
ปลาถือปลาน้ำเทินเขาปลาน้ำเทินมา โลหนึ่งสามสิบพันกีบหกสิบบาท แม่มันก็เลยซื้อ
อันนี้นี่
อืมสองโลครึ่ง คนสิกินเบิดนี่ก็หลายมื้อเติบ นางดุกดิกจะก็เอิดเกิดลูกแล้วไปจักแล้ว กินฮอดแล้วสองมือละ สิลงไปหานางดุกดิกเลยมื้อนี้นะ ไปเบิ่งเพิ่นก่อนแล้วเพิ่นเกิดลูกแล้วไปจัก กินฮอด เอาขนมไปผาเพิ่นอีกก่อน ไปไปมันข่อยบ่ไปนะ ไปจะเด็กจะหน่อยกับมา กินสมพักกับป่นปลานี่ถือกันได้เขากันได้ เพชรเรียกของเพชรเลยนะ อืม กินข้าว อากระตื่น <laughs> แพ้ก็นอนตื่นสวย น่าน่าเบิ้ง แมว
อืม
ไปปกไว้เอาไว้ให้ลูกดิกนะ
กินโฮมยังบ่พอยังสิกินอันนี้อีกอยู่
อาหารดุกดิก เลี้ยงหยังกระแพงพี่น้องเอ้ยแม่หมอนนะแพงสัตว์ แมวเป็นของตัวเองกับแพงมันอยู่ ในจังแมวไผ่ บายก็บ่ให้บายให้เพิ่นให้บายให้เกลือเพิ่นนั่น แพงเพิ่นอยู่ นี่บายก็บ่ได้
กบซ้ายกบขวา
เกลือกะยันเดมจับเพิ่นข้อยก็บ่แพงเพิ่นคือกัน มันจะหาหลักกิน
โอ้
ง่ายง่ายง่าย กินแค่มือน่ะ ไม่เปิดกิน สัตว์นะถ้ามันหู้เฮาก็แพงมัน มันสัตว์ บ่ฮู้เกิดสัตว์ใจหายเฮาก็บ่แพง บุ่มเพิ่นให้อุ้มบายเพิ่นให้บายนะโอ้ยแพงนะแบบนั้น มีหยังที่จะให้เพิ่นกินนะ เด็กน้อยคือกันสมมุติขี้แขะคนนี่ก็ แม่มอนก็บ่มักนะ แม่มอนมักเด็กน้อย หยอกได้อุ้มเพิ่นได้ดมหอมเพิ่นได้แม่มอนมักไปนั่นนะ หอมก็ขี้ดีดมก็ให้กาบกาบ โอ้ยบ่ไปใกล้เพิ่นแล้วแบบนั้น <laughs> เด็กน้อยบางคนนะคันบ่แม่นพ่อแม่นแม่มันมันบ่ให้ดมบ่ให้หอมบางคน เป็นนั่นน่ะ เด็กน้อยบางคน ให้ดมหมด คือร้านแม่หมอน ให้อุ้มได้เบิด อันนี้กันแต่ยังน้อย อุ้มได้เบิด พ่อมัดเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มัดเดี๋ยวเว้าเป็น ผู้ใดมากับพ่อมัดใครมากับแม่มัด คือหูควมนะ ผู้ใหญ่มากเขาก็แพง เอาเงินให้กินนม เอาหลานนุ่นกินนมด้วยลูกเด้อ ก็แพง ทำตะเมก
อืม
ตะเมกคือกันไผอุ้มก็ได้ นางลุงกับไผอุ้มก็ได้ เขากับคนได้ว่าซั่นซะ
เหมือนพอสิ
เขาเจ้าเฮ็ดหยังนอน เฮ็ดเฮือนบ่เฮ็ดอิหยัง
เขาจะเห็นโรงงานปูนหั่นเด้
โรงงานบล็อกบ่
เขาเจ้ากำลังก่อ ก่อเสาขึ้นนี่นะ เสาขึ้น
โรงงานโรงงานดินบล็อก แดดแจ่มมาเนี่ย ถ้าสูตรหมดทน แดดซะ แดดแล้วก็น้ำขอนหน้า สะปลาน้ำขอนหน้าแล้วปลาซิวปลาขาว มากิน เอาปลาน้ำขอนหน้าหมวนแท้ อยู่พลานแห้งหลายป่า พอเถาวันแล้วเห็ดประแดกทุกปี
แล้วเฮ็ดแซ่บบ่
บอกไปเอามากินเสือมาใหายอยากลืมกูเสือ
ลองมาชิมลองเบิ่งมันคงจะเฮ็ดแซ่บ
เด็ดมาแล้วมาเลย ลืม กินผักบุ้งในตาหวานเพิ่นว่า วิตามิน
มันคือนี้เขาพันว่าเขาอัน ได้ไปหลินอยู่วัด
อันหยัง
พันน่ะไปหลินอยู่วัด
วัดใช้
นักวัดเท่าใดล่ะ งามงามเข้าไป แต่ในวัดนั้น มีแต่อันโพนอันอิหยังก็ชายหั้นนะแม่แต่เขาเจ้าเฮ็ดนะ
ตัวภาษาย
อืมที่เราพวกแถวพวกแถวปูใหญ่ใหญ่ๆนะ
อืมตัวภาษาย
อืม
อยู่ในวัด
แต่ในวัดมันบ่มีหยังโผล่มีหยังเลย
วัดห้า วัดห้า
วัดห้างแต่ว่าข้างนอกนี่งามข้างใน ข้างในน่ะขี้ได้มีแต่ขี้ฝุ่นขี้เหงื่อ
ในวัดตะกี้ไร่
อืม
ข้างนอกก็งาม
อืม
ก็มียาคูเลย
อืม
อืม เป็นวัดห้า
แต่ว่าตัวภาษานี่คือเขาจะเห็นใหญ่ๆเป็นโนนภู
มีแต่มีแต่ถาดทรายถาดทรายนี่ในวัดนะ
อืมเรียน
ก็ตกภาษาเรียนใส่เรียน
เรียนเป็นหกแถวหกแถวหกแถวไป
เอ้ยชื่อโรเดอร์สะ เท้าหกหกหก <laughs> นาคยาคู
ตรงข้างนอกนี่งามแล้วเขาย่างเข้าไปเลย
หกแถวหกแถวว่าสั่นเท้าหกหกหกเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนแปรสนาคยาคูเด้อ เลขหน้า อยู่วัดนะ นาคยาคูเท้าหกหกหก สองปอง ซื้อลองเบิ่งมืออื่นเลขลาว วันพุธมันนี้วันคานเนาะ มีวันคาน วันพุธมืออื่น ลองเบิ่งเด้อความพันขิงมีมอนแปลให้เลย
อืมหอดแล้ว
เป็นเลขหน้านางยาคู วัด จะสิจับรักนังเนาะ รักเจ็ดป่ะ
จ๊ะเอ๋
อ่ะคลิปนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
ยกเขาแล้วนะ